สวัสดีครับอยู่กับพาร์คอยากเล่า No Script รายการนี้จะไม่มีสคริปต์เลยสักอย่าง คือรายการนี้จะไม่มีสคริปต์จะพูดสดๆ แต่จะมีการตัดต่อออกเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไร ไปดูกันเลย จากที่เราไปวิ่งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไง เราจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นยังไงแบบไม่มีสคริปต์อยู่ในสมองล้วนๆ โอเค เริ่มกันเลย เริ่มแรกเนี่ย เราต้องออกเดินทางไปที่ศรีราชา แล้วเราก็ไปจองโรงแรมไว้อยู่ที่นั่นออกเดินทางตั้งแต่เช้า พอถึงโรงแรมก็เก็บของทำอะไรเสร็จทุกอย่างปุ๊บ กินข้าว กินข้าว ช่วงเที่ยงไม่ได้กินข้าว แต่จะไปรวมอยู่ช่วงแบบ บ่ายๆ เออ ก็กินข้าว แล้วตอนประมาณเย็นๆ ก็ไป ฉลองวันเกิด เพราะว่าวันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่สี่พฤศจิกาเป็นวันเกิด วันเกิดเราก็คือพาร์ค วันเกิดพาร์ค แล้วก็ไปกินที่ซิลเลอร์ มีส่วนลดให้สำหรับวันเกิด เออ แล้วเสร็จแล้วอ่ะพอกินเสร็จแล้วเราก็ไปที่โรงแรม แล้วพอเราไปที่โรงแรมใช่ไหม เรา ก็นอน พอถึงพรุ่งนี้ พอพรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวออกไปเดินทางไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว คือเราไปงานของรายการทีวี อะไรนี่แหละจำชื่อไม่ได้ นะ แล้วก็ไปถึงงานพ่อ พ่อเราเป็น pacer ก็ pacer สี่สิบนาทีหรือเจ็ดสิบนี่แหละ อ่าจำไม่ค่อยได้ แล้วเราก็ไป เอาบีบอะไรเสร็จแล้ว พอไปเสร็จปุ๊บ อ่า พ่อเราออกไปตัวไปก่อน แล้ว พ่อเราอ่ะวิ่ง สิบเค ส่วนเราอ่ะวิ่ง ห้าเค พ่อเราออกตัวไปก่อน เพราะว่ามันปล่อยคนละไอ้นี่กัน ก่อนหน้านั้นอ่ะเราต้องเอ่อบริหารร่างกายกันก่อน เออ แล้วเขาก็จะให้ มีคนมาบริหารปกติ แล้วแล้วพ่อก็พาไปวิ่ง อ่า แล้วเสร็จแล้วอ่ะ ตัวเราอ่ะก็ไปวิ่งต่อ แม่เราไปวิ่งกับเราด้วย ตอน ห้าเค ก็วิ่งวิ่งไป ช่วงแรกๆวิ่ง สบายมาก ช่วงแรกๆนะ ก็มีให้ยิงปลูกป่าบ้าง มีกิจกรรมนิดหน่อย เออ แล้วก็ช่วง ช่วง ช่วง แล้วก็วิ่ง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  โหวิ่งไปเสร็จ สัก สามเค ตรงกรงนก เริ่มแบบภูเขาเริ่มชัน สูงเลย ภูเขาเริ่มสูง ทำไงดีวะ ใจก็แบบ โอ้โห มัน โอ้โห โคตรสูง แบบ แล้วเราก็พยายามวิ่งโอ้โหเหนื่อยเรียบร้อยเดิน <laughs> ต้องเดินเวลาลงก็โอ้โห แล้วคือรองเท้าแบบ <laughs> รองเท้ามันใหญ่ไง แล้วแบบเวลา มัน ไอเนี่ยมันร้อนอะ รองเท้าด้วยความที่รองเท้ามันใหญ่เออ แล้วแบบโหโห คือตอนนั้นอะช่วงนั้นมัน อื้อหือโคตรเหนื่อยคือแม่ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ว่านี่ตามอายุเนาะ แล้วเราก็แล้วเราก็แบบโอ้โหวิ่ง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  วิ่งมาได้ถึง ห้าเค แล้วก็เข้าเส้นชัยไป ตอนนั้นแม่แม่ยังไม่มาก็รอก็รอแม่มาก่อน แล้วเราก็ไปด้วยกันมันมีของให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกินข้าวต้มไปกินโจ๊กไปกินอะไรที่เขามีให้แล้วก็ หลังจากนั้นก็ รอพ่อรอพ่อพ่อก็วิ่งมา พ่อพอพ่อวิ่งมาก็ไปด้วยกันเลย เดินไป ไปเก็บของก่อนเดินไปที่รถ ไปเก็บของมี ที่รถอ่ะมีเออนั่นแหละรถรถเราแล้วก็เดินไป ที่สวนสัตว์ไปไปดูสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเช่ารถเช่ารถกอล์ฟเออเช่ารถกอล์ฟขับวู ที่สวนสัตว์พ่อพาไปดูทาง สิบเค โอ้โหทางแบบวิบากกว่า ห้าเค อีกอะ แบบโอ้โหโคตรโคตรวิบากอะเออโคตรสุดยอดก็เรื่องก็จะมีประมาณนี้ โอเคก็สำหรับพาร์คอยากเล่า แบบไม่มีสคริปต์ก็มีประมาณนี้คือเล่าแบบรวบรัดมากๆเลยเพราะว่าของจริงมันยาวกว่านี้สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ขอมีแค่นี้นะ สำหรับนี้สวัสดีครับ